โอ้ มารุลีร่มนี้มืดมน
ถูกหายใจ
ฉันเหลือทนอับจนหัวใจ
หายใจ
ต้องพรากรักไป ภายใต้ ร่มไม้
หายใจ
ของเจ้าพี่
ลืมรักที่หลัง ลงฟังกับใจ ฟังฝากให้ใต้ร่มมาลุลีจงลืมรักพี่ อย่ามีหรือดีอะไรต่อกัน
หายใจเข้า
ยากเย็น
กรรมหรือเวรอันใด นำชักให้ ดวงฤทัย
สุขสันต์
พี่ตรง สุดพิรมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทัน ร้าวรานฤทัย
มาก
โอ้ รักที่ผ่านดังฝันชั่วคืน
หายใจ
ครั้งพอตื่นกลับคืนหายไป
อย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระบม
ช่วยกันสองคน
ร่ม มารุลีเป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่
ดีลูก
มารุลีเห็นใจ น้องพี่
หายใจ
ว่าสิ้นคืนนี้
จับมือกันยังได้เลย
น้องพี่สิ้นกัน
เออ โอเค เพลงนี้มันมีความยากเรื่องการหายใจนิดนึงนะลูกถ้างั้นไปกะลมหายใจดีเพราะบางครั้งถ้าเกิดเราหายใจแล้วมันปิดความรู้สึกตัดความรู้สึกมากไป อาจจะต้องทรมานตัวเองนิดนึงให้ไปถึงเนาะแล้วส่วนตรง
ฝากเรื่องจังหวะด้วยนะครับ
จังหวะใช่
เราร้องดึง
ใช่
ไม่ต้องดึงครับเพลงนี้
ใช่เออทีนี้ตรงหลังเนี่ย จะเอื้อนก็ต้องเอื้อนให้เหมือนกัน ทำให้มันเป็น sync อันเดียวกันเลย synchronize แบบอันเดียวกันให้ได้เข้าใจ เออครูว่าเหมาะ เศร้าทั้งคู่ไงคือแบบ อะไรอย่างเงี้ยเอาให้น้ำตาแตกไปเลย
ไม่ต้องดึงไม่ต้องดึง
เออน้ำตาแตกได้ครับอีกทีหนึ่ง
ร้อง ได้
inner ดีๆแบบเมื่อกี้ดีลูก เออไปช่วยกันลูกอยู่ด้วยกันให้เยอะ อืม ทำให้มันเจริญอยู่ด้วยกันแล้วให้มันเจริญเออ
โอ้ มารุลีร่มนี้มืดมน ช้ำเหลือทนอับจนหัวใจ ต้องพรากรักไป ภายใต้ร่มไม้ ของเจ้านี้
ลืมรักที่หลัง ลงฟังกับใจ ฟังฟ้าภัยตายรมมารุลี จงลืมรักพี่ อย่ามี ฤดีอะไรต่อกัน
อ่าเดี๋ยวค่อยแก้ไป
ยากเย็น กรรมหรือเวรอันใด นำช้างให้ ดวงฤทัยโศกสัน
พี่ตรง สุดพิรมรำพัน บุญไม่เปรียบเทียบทัน ร้าวรานหรือไทย
โอ้ รักที่ผ่าน นั้นฝันชั่วคืน ครั้นพอตื่นกลับคืนไป
โทอย่าร้องไห้ ปล่อยให้ดวงใจ ร้าวระบม
ช่วยกัน
รม มารุลีเป็นที่สุดท้ายแห่งจุดหมายน้องพี่ มารุลีเห็นใจน้องพี่ว่าสิ้นคืนนี้ น้องพี่ สิ้น กัน
โอเค ไปดูแล้วกันเรื่องคำพวก phrasing ต่างๆบางทีพอเรารวมเป็นสองสองเนี่ยแล้วเราเราไม่รู้ว่ามันต้องดึงตัวไหนลูกมันจะกลายเป็นห่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออไปดูดีๆฟังดีๆนอกนั้นโอเคหมดละ ช่วยกันช่วยกันดีมากอ่าต่อครับอีกสอง